เดี๋ยวเช็คก่อนว่าใช่ใช่
สวัสดีครับ ผมวันนี้มาไลฟ์สดครั้งแรกนะครับของผม เพจ พิทยารถบ้านนะครับผมอ้นนะครับเจ้าของกิจการเองนะครับวันนี้มีสาระดีๆ จะมาบอกกับท่าน เกี่ยวกับวิธีการขาย ให้ดีให้ปังง่ายๆของรถมือสอง นะครับ มีอะไรบ้างมาฟังกัน นะครับ ข้อหนึ่ง ควรเพิ่มช่องทางการขายด้วยการเปิดเพจ ท่านมีเพจกันหรือยัง มีเพจ แล้วก็ แล้วก็ต้องยิง ad นะครับ แล้วก็เปิด Facebook ของตัวเองเชื่อว่าทุกท่านคงมีแต่ เพจเนี่ย มันจะไม่จำกัด แฟนเพจ คน สมาชิกเนาะแต่ ถ้าเป็น Facebook มันจะจำกัดแค่ 5,000 คนแต่เราต้องมีควบคู่กันไปนะครับ ช่องทางที่หนึ่งแล้วท่านว่าจริงไหมท่านว่าจริงก็ขอกดหนึ่งไหมผมดูหน่อย ว่าถ้าใครดูแล้วว่าจริง กดหนึ่งถ้าไม่จริงกดสองครับ ข้อสอง การออกมาไลฟ์สดเนี่ยอย่างวันนี้ครับ ที่ผมแบบ เห็นช่องทางตรงนี้ ในการสตาร์ทในการเริ่มต้นใหม่ เราควรทำอย่างก็คือออกมาไลฟ์สด ถ้าเราเงียบ มันก็เงียบมันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเรามาไลฟ์สดเรามีอะไร อย่างน้อยๆแฟนเพจของเราหรือว่าเพื่อน Facebook ก็จะได้รับรู้ข่าวสารของเราจากพิทยารถบ้านง่ายๆไม่ต้องไปมองไกลเอาใกล้ๆง่ายๆนะครับ เปิดการมองเห็น หรือทำคลิปออกทุกๆวันนะครับ นี่คือข้อ2ส่วนข้อ3ก็คือ ง่ายๆอีกนั่นแหละ ใกล้ๆตัวก็คือทำให้มันสม่ำเสมอ ทำบ่อยๆนะครับ คลิป เราสามารถ โพสต์ได้4ชั่วโมงต่อครั้งนะครับใน1วันนะครับท่านได้กี่ครั้งแหละใน1วันตามความถนัดนะครับ นี่วิธีง่ายๆแค่นั้นเองท่านว่าจริงไหมถ้าจริง ขอกด1ถ้าไม่ชอบถ้าไม่ใช่ ขอกด2ลองดูนะครับ ทีนี้วันนี้มาเปิดตัวนะครับเปิดตัวครั้งแรกของเพจ ของการไลฟ์สดของผมพิทยารถบ้านนะครับ ผมอ้น นะครับ จะพา ไหนๆเปิดตัววันแรก ต้องมีอะไรพิเศษ นะครับและในวันนี้ก็พิเศษ ในการทำครั้งแรก มีนี่รถที่ผมชื่นชอบ ครับ ที่แบบเป็นรถครอบครัวซึ่งเราคนเรามีครอบครัวเนาะ จะไปไหนมาไหนก็คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยระบบอะไรต่างๆนานาดีเครื่องยนต์กลไกอะไรดีแล้วก็ประหยัดที่เน้นๆคือประหยัดน้ำมันนะ อันนี้ผมมีหนึ่งคันมาแนะนำครับเป็นคันที่ผมชื่นชอบมากครับเป็นสีดำ เป็นเชื่อว่าในรุ่นนี้ หลายๆท่านอยากจะครอบครองอยากจะมีไว้ครอบครองเพราะเป็นรถราคาหลักล้านนะครับเป็นรถที่ดู ไปได้ทุกสถานที่ไม่ว่าจะไปในเที่ยวเชิง เหมือนแรลลี่เหมือนผจญภัยหน่อยๆนะครับเนาะก็เข้าป่าก็ได้หรือเข้าเมืองก็ดีไปได้ทุกที่ครับเหมาะสมสูงรถแนวสูงนะครับเป็น Fortuner คันนี้ เป็นโฉมแชมป์นะครับเป็นโฉมแชมป์ครับหน้าตาแบบนี้เป็นโฉมแชมป์ เป็นปี 2015 จดทะเบียนเมื่อวันที่ 21 มกราคม 59 นะครับไปถึง 59 แล้วนะครับแต่จดปี 2015
ขึ้นยัง
แล้วผมจะมีพิเศษยังไงในวันนี้ เดี๋ยวท่านจะได้รู้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
แชร์ให้ผมด้วยแชร์ให้ผมด้วย
ใครอยากได้ราคาพิเศษใครอยากได้ราคานี้ราคาพิเศษเนี่ย ท่านได้เข้ามาเห็น ไลฟ์นี้แล้วก็ รบกวน ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ารถคันนี้ราคาพิเศษยังไงนะครับ
เอาขึ้นเลยจ้ะ
อันนี้ครับนี่นะครับเห็นไหมเอ่ยผมจะขยายให้ดูนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว เอาเต็มท่านเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ไม่เป็นไร
เห็นไหมครับประมาณนี้นะผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ จากราคาเดิมนะครับผมขายอยู่ 755,000 นะครับ ตัวนี้คันนี้ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับตัวนี้จะค่างวดจะอยู่ประมาณ 15,000 84 งวดนะครับ
เนี่ยถอยหลังนะ
ทีนี้ในวันนี้ จากราคา 755,000 ผมไม่ขาย การมาไลฟ์สดครั้งแรกมันต้องพิเศษพิเศษยังไงจะลดไหม 10,000 20,000 30,000
พูดเลย พูดไปเลยพูดไปเลย
คิดว่า น่าจะลดราคาเท่าไหร่ถึงจะดูพิเศษครับในไลฟ์นี้
พูดไปเลย
มีใครแบบอยากขอต่อผมเท่าไหร่ไหม ในราคาไลฟ์นี้ อย่างนี้ ผมโยนราคาให้อย่างนี้เลยครับพิเศษพิเศษเอาแบบว่าโอ้ยฟังแล้วน่าอยากได้หรือผมในราคาลดแต่ท่านบอกไม่ลดจัดเต็มเอาเงินไปใช้ก็ได้ ยินดีครับรับผิดชอบค่างวดได้ยินดีครับรับไปเลยแต่ผมพิเศษให้เลยวันนี้นะครับ ขอ1ไลค์1แชร์นะครับฝากให้หน่อยฝากให้ผมหน่อยนะครับ ขอ1ไลค์1แชร์ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปของผมอีกแล้วก็จะมีพิเศษมาให้ ท่านอีกอย่างนี้นะครับ วันนี้เลยเดี๋ยวท่านว่าโอ๊ยพูดมากทำไมเมื่อไหร่จะบอกราคาลงมาเอาอย่างนี้เลยครับตอนนี้เลยอย่างนี้เลยผมลงให้เลยนะครับผมลงราคาพิเศษให้เลย 695,000 ลดทันที 60,000 บาท 60,000 บาทนะครับ 60,000 บาท หรือท่านบอกว่าไม่ลดได้ไหมจัดเต็มขอ 60,000 ผมเอาไปใช้จ่ายยินดีครับ เอาไปเลย ถ้าท่านรับผิดชอบค่างวดได้ไม่เป็นไร 695,000 บาท ทั้งงวด 13,000 นิดๆ84 งวดครับเท่านี้เองครับกับรถ คันนี้ อ่ะ เห็นราคาเหมือนเปิดแถลงไปหมดแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูคุณภาพเครื่อง 2,500 นะครับประหยัดน้ำมันมาก ทีนี้ อ่ะผมจะเริ่มให้ดูตัวรถก่อนเลยนะครับดูห้องเครื่องก่อนเลยครับ อุ้ยเราฉีดห้องเครื่องเลย อ่ะ
เอาสดๆเลย
อย่างนี้แหละ นี่นะครับ สภาพเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ แหมนิดหนึ่ง อ่ะทีนี้ก็มาดูยางครับนี่เดี๋ยวดูยางดีกว่ายางใหม่ๆยางใหม่ๆนะครับเป็นยางที่จุด เป็นยางอาทิตย์ที่25อาทิตย์ที่25ปี22นะครับยางใหม่ยางปีนี้ นะครับ เป็นยาง ลายซิ่งนะครับ ยางลายซิ่งแล้วก็ล้อเป็นล้อ TE 37นะครับหยอดแดงเขาเรียกหยอดแดงนะครับอย่างนี้นะครับล้อข้างหน้าครับมีสเกิร์ตให้ครับสเกิร์ตนะครับเนี่ยคือสเกิร์ต ให้ครับ ไฟเลี้ยวออกหูนะครับ มีบันได เรียบร้อยครับสภาพสวยงาม แต่งขอบแต่งมือเปิดเลนเรียบร้อยนะครับมีกันสาดนะครับ เป็นรถเครื่อง 2,500 เครื่องยนต์ 2,500 ดูด้านในหน่อยไหมครับ ดูด้านในนะครับ ครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ เนิดนิดหนึ่งนะครับ เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูเข็มไมล์กัน ครับ อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มบางท่านไม่รู้ว่าปุ่มอะไรตรงนี้
มันมืดแล้วไฟจะไม่ไฟ
นะครับ ครับ มันมืดนะครับเนาะ
เดี๋ยวค่ะ
ก็ ประมาณนี้เข็มไมล์อยู่ที่ 150,000เดี๋ยวนะครับ
เห็นเรื่องนี้
เดี๋ยวนะนี่ แสนเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับ154,000กว่านะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็น CD เป็น navigator นะครับนี่เรียบร้อยในตัวนี้ตัวท็อปครับเครื่อง 2005 ครับ เบาะปรับไฟฟ้าครับเบาะปรับไฟฟ้า เบาะหนังนะครับเบาะหนังเกียร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กมีทั้งฝั่งนี้และฝั่งนู้น นะครับเป็น CD ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ปิดจบคอร์ส
นี่ ครับ
ราคาเลย
อยู่ประมาณนี้นะครับ
ก็ฝากไว้เลยฝากขายไว้เลย
เป็นไงครับกับคลิปครั้งแรกก็ดูตื่นเต้นหน่อยนะครับแต่ก็
คุยกัน
ในครั้งต่อๆไป เราก็จะมีอะไรดีๆมานำเสนอท่านอย่างนี้อยู่ คอยดูคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็จบตรงนี้ จบตรงนี้ จบเลยโอเค